ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ PlaySick Channel นะคะ มาอยู่กับเจนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำกันในเรื่องของการฟาร์ม DanGo Ticket นะคะ DanGo Ticket มีเอาไว้ทำอะไร ใครที่ไม่เคยเล่นภาคก่อนๆอาจจะไม่ทราบนะคะ ว่าการกินข้าวหรือว่ากิน Dango เนี่ย มันจะมี ticket ที่ช่วยให้เราสามารถติด skill ข้าวนั้นๆ เพิ่มมากขึ้นอีกด้วย เดี๋ยวเจนยกตัวอย่างให้ดูนะคะว่าในการกินข้าวเนี่ย เมื่อกี้เราจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะจ่ายเป็นเงินนะคะ หรือเราจะจ่ายเป็น point นะคะ เราสามารถเลือกได้ ซึ่งส่วนใหญ่เจนจะจ่ายเป็นเงินนะคะ อ่า นี่ สมมุติว่า skill นี้คืออันที่เจนใช้อยู่ประจำนะคะ Booster ติดอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ Temper ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ Marksman อยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ skill ที่เปอร์เซ็นต์ของการติดแบบ original นะคะ แต่ถ้าเผื่อลองดูที่มุมซ้ายบนค่ะทุกคน กด X ขึ้นมาหนึ่งที นี่ค่ะ เป็นการใส่DanGo Ticket เข้าไปนะคะ แล้วมันจะขึ้นว่า เห็นไหมคะ เป็นสีเขียวๆนะคะ มัน active ขึ้นมาจากเมื่อกี้ เจ็ดสิบ ขึ้นเป็น หนึ่งร้อย นะคะ สำหรับ Booster Temper จาก อ่า ห้าสิบ เป็น เก้าสิบ เลยนะทุกคนนะคะ ส่วน Marksman ก็ขึ้นมาเป็น เก้าสิบห้า นะคะ อันเนี้ยมันไม่ใช่ว่า เจนใช้คำว่าอะไรดีคะ เห็นไหม แต่ละ skill มันไม่ใช่ว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ แต่ว่ามันช่วยค่ะทุกคน จาก ห้าสิบ เนี่ย ขึ้นมาเป็น เก้าสิบ อะนะ เปอร์เซ็นต์การติดมันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะ ส่วนในเรื่องของการกินข้าวว่ามันจะติดเยอะหรือน้อยติดหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเจนกินให้ดูนะคะทุกคน เดี๋ยวเจนไม่ตัด cutscene เนาะ กินเสร็จเดี๋ยวทุกคนลองสังเกตฝั่งขวาล่างนะคะ มันจะขึ้นว่า skill อะไรบ้างที่ติดนะคะ อันนี้ก็จะมี Booster Temper Feed แล้วก็ Marksman มาลองดูกันค่ะ เจนชอบนะ cutscene ในส่วนของการกิน Dango น่ารักทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกเลยนะคะ อันนี้ก็สงสัยเหมือนกันว่าเขาต้องมีความมุ้งมิ้งถึงขนาดมาจัดหน้าตาให้กับ Dango เลยเหรออะไรอย่างนี้นะ แต่โยโมกิเขาน่ารักมากๆ เสิร์ฟให้เราพร้อมกับน้ำชานะคะ จริงๆคนเมืองคามูระอาจจะกำลังเป็นโรคเบาหวานแล้วก็ได้นะคะ ข้าวปลาไม่กิน <laughs> กินแต่ Dango เอ้ย จะออกล่าที นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ฝั่งล่างขวา เราก็จะเห็นเลยว่าติด สี่ skill เลยนะคะ ซึ่งในส่วนของตัว ticket เนี่ย เราสามารถฟาร์มได้ง่ายๆค่ะทุกคน โดยการที่เราสามารถจึ๊บ นั่งตรงนี้แหละค่ะ เนี่ยเมื่อกี้เราใช้ Eat a Meal ใช่ไหมคะ เราเลื่อนลงมาหัวข้อที่สองแทนค่ะ อ่า เพื่อมาตรงนี้เสร็จนะคะ เราสามารถเลือกได้ อาจจะเป็นเอาลองมีดก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกปลาเหล่านี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นี่อย่างบางที เรามีหาง อ่า ที่เราไม่ได้ใช้ เจนคิดว่ารูดอสจะไม่ได้ใช้ อ่ะ มีอยู่สองอัน ลองดูนะคะ อันนี้เราก็จะเป็นการให้น้องโยโมกิทำอาหารอย่างอื่นที่นอกจากขนม Dango นั่นเอง ถูกต้องค่ะทุกคนน้องเขาทำได้นะคะ ตั้งใจมาก ไอ้ที่ทำท่าถอนหายใจเมื่อกี้คือข้าวพี่ไหม้หรือเปล่าคะ <laughs> นี่ค่ะเนี่ยสิ่งที่เราจะได้จริงๆก็คือตัวนี้ Well done steak นะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนของแถมนะคะ เลเทียนนี่เราเราได้แถมมาเจ็ดชิ้นเลยนะคะ อ่าแล้วเราก็ยังสามารถเนี่ยเห็ดต่างๆเราก็เอามาทำได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ทำออกมาลองสังเกตค่ะ เราจะได้เป็น herbal medicine นะคะ แล้วก็มีเครื่องหมาย question mark ข้างล่างใช่ไหมคะ อันเนี้ยในส่วนของเครื่องหมาย question mark อะก็คือ เราเรียกว่าเป็นของที่เขาจะสุ่มให้ที่เมื่อกี้เราได้เลเทียนมานะคะ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ อ่ะ อันนี้สัก สิบเอ็ด อัน อันนี้เราจะได้ herbal medicine นะคะ ถ้าเกิดเป็นตระกูลเห็ด ชึบ มา นี่ค่ะ เราจะได้ herbal powder เพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ อันนี้คือส่วนที่น้องก็แถมให้เรา ส่วนบางคนบอกโอ้โห พี่อย่างนี้ผมต้องไปนั่งเก็บเห็ดหา หา raw meat มาหรอนะ จริงๆง่ายที่สุดคือ raw meat นะคะ เนี่ยเพื่อเรากินอะไรเสร็จเรียบร้อย น้องโยโมกิเขาจะขึ้น เราก็เข้ามากดคุยได้เลยนะคะ นี่เราได้มาแล้วDanGo Ticket เจ็ดใบ ทีนี้ อ่า สำหรับบางคนนะคะ ที่รู้สึกว่า โห เราจะต้องไปนั่งล่ากวางล่าหมูป่าทีละตัวนั่งแล่เอาเนื้อมาหรือไปนั่งไล่เก็บเห็ด มันเหนื่อยจังเลยนะคะ จริงๆมันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นก็คือมานี่เลยค่ะ บัดดี้พลาซ่านะคะ ไปหาคุณอากอซี่ค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ ที่เราส่งเรือเนี่ยแหละ ชึม นี่เสร็จปุ๊บให้เรามาที่หัวข้อที่สองค่ะนะคะ exchange for item นะคะ แล้วเราก็เทรดเลยค่ะนะคะ เราสามารถมาซื้อ สินค้าต่างๆตรงนี้ได้โดยเฉพาะสิ่งที่ง่ายที่สุดของเราก็คือ raw meat นะคะ จริงๆเขามีของอย่างอื่นที่ อาจจะอาจจะนะทุกคนจำเป็นบ้างไม่จำเป็นบ้างสำหรับเรานะคะ แต่ว่านี่เลยเราสามารถซื้อได้แต่ว่าเราจะไม่ได้ใช้เงินในการซื้อนะคะ เราจะต้องใช้คามูระ point นะคะ ในการซื้อของกับคุณอากอซี่นั่นเองนะคะ นี่เราก็จะต้องเสีย point ไป หกพันหกสิบ point นะคะ จากการซื้อ raw meat หนึ่งร้อยหนึ่ง ชิ้นค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเจนพาไปดูนะคะ อีกจุดหนึ่งที่เราสามารถนะคะ ไปทำอาหารเนาะจ้างเขาทำอาหารได้ก็คือที่ Gathering Hub นั้นหลายคนทราบอยู่แล้วว่าตรงนี้สามารถทานข้าวได้เช่นเดียวกันนะคะ แน่นอนมันก็สามารถจ้างให้แมวในนี้นะคะทำกับข้าวให้เราด้วย เหมือนกันกับข้างนอกเลยนะคะ นี่เมื่อกี้ซื้อมาใช่ไหม ซื้อมาเท่าไหร่ ซื้อมาร้อยหนึ่งนะคะ แต่ว่าเขาทำได้สูงสุดทีละ เก้าสิบเก้า ชิ้นนะคะ อ่า เดี๋ยวรอบนี้เจนจะลองจ่ายเป็น point ดูแล้วกันนะ มันเลือกได้นะทุกคนเห็นไหม เราจ่ายเป็นเงินหรือจะจ่ายเป็น point ก็ได้นะคะ ซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยก็ฟาร์มได้ ยังไงเดี๋ยวเจนจะทำคลิปในการฟาร์มเงินแล้วก็ฟาร์ม point แยกออกมาให้อีกทีหนึ่งนะคะ จ่ายไปเลยค่ะ point สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า point cutscene ข้างในและข้างนอกก็จะแตกต่างกันด้วยนะคะ ใน hub กับนอก hub เนาะ ข้างในจะไม่มีน้องโยโมกินะคะ นี่ใส่กล่องข้าวน้อยนะผูกมาให้นี่เลยค่ะ ก็จะได้ well done steak มา เก้าสิบเก้า ชิ้นนะคะ แล้วก็เราก็ลองกดดูในแผนที่ค่ะ มันจะขึ้นให้เราเลยนะ ว่าอุ๊ยตรงน้องโยโมกิเนี่ยเขาอยากคุยกับเรานะสำหรับใครที่ขึ้นเครื่องหมายจุดไข่ปลาอย่างเงี้ยแล้วยังไม่ได้ไปคุยนะคะ ให้ไปคุยให้หมดด้วยนะคะ บางทีเขามีของให้เรานะคะ มีแบบแปลนอาวุธเนาะปลดล็อกหรือว่าบางทีก็จะเป็นการปลดล็อกแคมป์นะคะ หรือว่าให้ quest เราเพื่อที่เราจะได้ของต่างๆนั่นเองนะคะ อย่างอันนี้เรามาคุยกับโยโมกิ เพราะว่าเราจ้างเขาทำอาหารไปใช่ไหมคะ เขาเริ่มมีของตอบแทนเป็น DanGo Ticket นี่ค่ะ สี่สิบสี่ ใบได้มาเรียบร้อยแล้ว เท่านี้เองเนี่ยก็จะเป็นการฟาร์มง่ายๆนะคะ หากินได้ไม่มีวันหมดเลยนะคะ ในส่วนของ DanGo Ticket เอาไว้กินเพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์การติด skill ในการออกไปล่าสัตว์ของเรานะคะ ยังไงนะถ้าเกิดคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมบ้างไม่มากก็น้อย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจนและช่อง PlaySick Channel ด้วยนะคะ กดติดตามเอาไว้นะ เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะใน Facebook นะคะ เจนก็มีเพจด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามเข้ามาด้วยนะนะคะ เข้ามาเล่นเกมด้วยกันได้นะคะ เจนก็ยังติดงอมแงมเลยกับเกม Monster Hunter Rise นะคะ เล่นกับเพื่อนสนุกกว่าเล่นคนเดียวนะนะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ